ครับ วิดีโอนี้ก็จะมาเป็นวิธีการ เอาหมายเลข ดี เอ็น เอส Server ของ host ที่เราจดไว้นะครับ เอาไปตั้งค่าในโดเมนของเราที่เรา ได้ จดไปเมื่อสักครู่นี้เมื่อวิดีโอผ่านไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสำหรับ ท่านใดยังไม่มี host นะครับ ก็ขอแนะนำให้ไปข้ามไปดูวิดีโอการเช่า hosting ก่อนนะครับ ว่าก็คือจะเป็นการแนะนำนะครับว่าเช่ายังไงควรจะเลือกแผนไหนอะไรยังไงสถานที่จริงๆแล้วมีให้เลือกเช่าหลายที่นะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำก็คือมีมีอยู่หนึ่งที่นะครับ ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ ครับ หลังจากที่เราเช่าเช่า host นะครับ เราก็จะมีหมายเลข ดี เอ็น เอส Server นะครับ ก็ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ผมก็เป็นข้อมูลเปิดนะครับ ผมก็ ก็ ให้ดูนะครับ เป็นเป็นหมายเลข นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือ ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็น name server นะครับ มีสองตัว นะครับ เราเข้ามาที่ Control C Panel นะครับ ของเราเอง แล้ว หลังจากที่เราเช่า host นั้นเราจะมี Control อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกที่เข้ามาที่ Domain Manager Domain นะครับ ของถ้าของ GoDaddy ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วก็จะที่ Domain Manager Domain เหมือนกัน ทีนี้เราก็มาคลิกที่ Domain เลยครับ พอเรามาคลิกที่ Domain ปุ๊บ ระบบก็จะวิ่งเข้าไปในส่วนของหน้าตั้งค่าต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็นนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ของ host เรา ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ โอเค ทีนี้เรามาดูตรงในส่วนทางด้านซ้าย Name Server Registration นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือโดเมนของเรานะครับ ทีนี้ Name Server ของเรานะครับ ไม่ใช่ name server นะครับ ต้องเป็น ดี เอ็น เอส server เออเดี๋ยวผมหาก่อน อ๋อ นี่นะครับ transfer ดี เอ็น เอส server เอ่อ transfer ดี เอ็น เอส to web host นะครับ อ่า ผิดพลาดนะครับ <laughs> ผมก็มันคล้ายๆกัน จริงๆไม่ใช่ไอตัวของนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ ให้มาที่เมนูที่สองนะครับ ถ้าเป็นของ อ่า Namecheap transfer ดี เอ็น เอส to server นะครับ นะครับ ก็ถ้าเราเลือกโดเมนเรานี่มันก็จะเป็นขึ้นโดเมนเราอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเป็น special custom ดี เอ็น เอส server แล้วก็เอามาใส่นะครับ เป็น ดี เอ็น เอส server ของเรานะครับ จากนั้นเราก็กด save successful เรียบร้อยครับ อันนี้คือการตั้งค่า เรามาเช็คตรง auto renew เรา disable current auto enable โอเค disable auto renew ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการตั้งค่า ดี เอ็น เอส server ก็มาที่ โดเมนนะครับ Domain Manager แล้วก็มาที่คลิกที่โดเมนที่เราเพิ่งจดมา แล้วก็มาเลือกที่ Domain Name Server Setup เอ้ยไม่ใช่ครับผม อ่าใช่แล้วครับผม แล้วก็เนี่ยครับ ก็มาใส่หมายเลข ดี เอ็น เอส Server ของเราไป แล้วกด Save โอเคนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของโดเมน การตั้งค่าก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะขอกด Log out ออกนะครับ คือไม่มีอะไรที่จะต้องเข้ามาตั้งค่าใช้งานอะไรในนี้แหละนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องการตั้งค่า ดี เอ็น เอส Server เอ่อ Transfer to Host นะครับ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโดเมนกับ Hosting เพื่อให้มันทำงาน เอ่อก็คือเพื่อให้มันสามารถจะไปติดตั้งใช้งานเว็บไซต์ในลำดับต่อไปได้นะครับ เข้าใจง่ายๆนี่แหละครับ ครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปเราไปดูพูดถึงเกี่ยวกับ วิธีการ ใช้ hosting นะครับ เราจะใช้อะไรนะครับ สำหรับเรื่องโดเมน การจดโดเมนนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็วิดีโอนี้ขอจบเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอต่อไปครับ